แบงค์บ้านนา
โอ้โห จะเร็วอะไรขนาดนั้นครับ
แต่คันนี้เคยวิ่งไว้เร็วสุดสถิติของรถเขาเลยเนี่ย 9.1 แบงค์บ้านนาเป็นคนทำรถและจูนครับ คันนี้ 600 แรงม้า
เวลานรกเวลาบ่ายสามอ่ะ คุณจำตอนเป็นนักเรียนไม่ได้เหรอ
นั่งตาเปือเอาหนังสือบัง
บ่ายสองกว่าบ่ายสามเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่โพเพสุดๆละ
<laughs>
แต่พอออดโรงเรียนค่าสุดท้ายเลิกที่แม่งตาสว่างเลยนะ
ถูก
โอ้โห
สิ่งแรกที่คุณทำเวลาเลิกเรียนทำอะไร
ผมเหรอ
มอต้น
มต้นกลับบ้านแต่ถ้ามปลายพอเลิกเรียนก็ไปหาแฟนครับ
นั่นไงคนนี้อ่ะ
คนนี้
โอ้โหโชคนา ของผมนี่เลิกเรียนมอต้นนี่สิ่งแรกที่ทำคือวิ่งไปร้านลูกชิ้นหน้าโรงเรียนครับ
ไส้กรอกแดง
ครับผม เคยวิ่งไว้ 9.1 เร็วที่สุดในสถิติของเขา วันนี้ เวลา โอ้โห 9.570 ครับแต่ว่าก็เร็วอยู่ดี
เร็วกว่าเพื่อนเป็นวิใครจะเล่นด้วย ไม่มีใครเขาอยากจะเล่นด้วยแล้ว
<laughs> Flex.